เอาละครับสวัสดีผู้รอดชีวิตทุกคนนะครับวันนี้อยู่ด้วยกันกับผม SmartMonkey และคลิป Pokemon Go เช่นเคยนะครับผม สำหรับใครที่ยังไม่กดถูกใจ Subscribe รบกวนกดให้ด้วยนะครับกดแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะมาทุกคนนะวันนี้นะครับ Raid Hour อีกแล้วนะครับผมไม่ได้อัด Raid Hour มา 2-3 อาทิตย์แล้วฟีเซอร์ก็ไม่ได้อัดนะครับผมก็เพิ่งมาอัดวันนี้นะครับ Raid Hour วันนี้นะครับคือเจ้า Zapdos นะครับผมเจ้าทันเดอร์เองนะครับ Raid Hour คืออะไรขอพูดสั้นๆนิดนึงนะครับผม Raid Hour คือชั่วโมงตีบอสนะครับที่มีบอส5กะโหลกนะหรือว่าบอส5ดาวไข่ดำจะเรียกอะไรกันก็แล้วแต่นะเกิดขึ้นเกือบทุกยิมนะถ้าไม่โดนไข่แทรกนะครับผมก็ช่วงนี้นะเป็นช่วงที่แนะนำนะครับใครที่ต้องการล่าบอสหา shiny นะครับให้มาวันนี้นะครับวันพุธ6โมงเย็นนะครับผมมาจอมาแล้วนะครับผม Zapdos นะสำหรับอาทิตย์นี้นะครับผมน่าจะตีแค่4ตัวนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะพอดีคุยกันไปแล้วมันตกที่4ตัวนะจริงๆผมปกติตี5ตัวเนาะนะครับผมนะไม่เป็นไรครับผม4ตัวก็4ตัวนะอย่าดูอีกทีว่ายังไงนะเมกากันหมดเลยวะมันต้องใช้ท่าหินนะครับผมท่าดินไม่ได้นะเพราะว่าน้องเป็นสายฟ้ากับบินใช่ไหมท่าหินน่าจะดีสุดนะฮะน้ำแข็งได้หรือเปล่าแล้วเราไม่มีเมกาปเทล่านะครับเขาน่าจะใช้ปเทล่ากันผมว่านะผมไม่มีนะครับผมเอาไงครับเนี่ยเห็นเหมือนมีคนนึงไม่ได้ตีนะครับเอายังไงครับตอนนี้กำลังคุยกันอยู่ครับว่าจะตีหรือจะยังไงฮะตัวหน้าแล้วกันนะครับผมตีไปเลยครับโอเคครับผมเขาชวนผิดนิดนึงนะครับจริงๆต้องชวนอีกคนหนึ่งนะพอดีว่ามีปัญหานิดหน่อยนะเรื่องการจัดทีมกันนะครับขนาดหาก่อนตั้งนานแล้วเนี่ย ทันเดอร์ครับเป็นตัวสายฟ้าที่ค่อนข้างเก่งนะคือต้องบอกว่ามันเก่งเพราะว่าในเกมนี้นะตัวสายฟ้ามีไม่ค่อยเยอะนะครับผมในโปเกมอนโกตอนนี้นะเหมือนมอนที่เก่งสุดจะเป็นเซคอมนะฮะน้องสีกลมนะที่ผมชอบเรียกนะเหมือนจะเป็นตัวนั้นนะครับถ้าสายฟ้านะตัวอื่นก็จะลองลงมานะก็จะมีที่ใช้ได้ก็จะมีเนี่ยเซคอมนะฮะไลโคนะครับผมแล้วก็ตัวนี้นะครับผมทันเดอร์นะตัวอื่นเหมือนจะใช้ไม่ค่อยได้เลยนะน้องแกะก็เหมือนจะท่าไม่ค่อยดีป่ะครับโมโคโค่นะครับผมร่าง3ชื่ออะไรจำไม่ได้นะฮะเลยไม่ค่อยมีคนนิยมใช้กันนะครับแต่ว่า Zapdos เนี่ยทันเดอร์ตัวนี้นะครับผมมันไวนะฮะมีท่าดีๆเยอะเลยนะครับผมใช้หลีกได้ด้วยนะโอเคมาใช้ shiny นะครับผมมาลุ้นกันนะครับเอา shiny มาโชว์หน่อยนะครับเพราะว่า SmartMonkey เนี่ย shiny จะลงตัวแรกเท่านั้น <laughs> ใช่ใช่ ใช่ ใช่ shiny ครับผม โอ้แล้ว Weather Boost ด้วยครับโอ้โหบอกแล้วเป็นไง SmartMonkey shiny ลงตัวแรกนะครับ <laughs> ไม่งั้นไม่ลงครับผมเนี่ยมาแล้วเห็นไหม <laughs> ตัวนี้ดูยากนิดนึงนะทุกคนแต่ผมมั่นใจว่าเป็น shiny เพราะว่าเมื่อกี้ที่ขาทุกคนขามันเข้มมากนะครับผมก็เลยรู้ว่าตัวนี้เป็น shiny นะดูตรงอื่นยากมากนะครับดูขาเนี่ยคือชัดเจนที่สุดแล้วนะครับสำหรับ Zapdos นะหรือว่าทันเดอร์ตัวนี้นะครับผม shiny IV 100ป่ะวะปั๊บโอ้โหยังห่างนะฮะ Zapdos ผมมีตัวดีๆบ้างไหมครับนี่ทุกคนให้ดูนะนี่ทุกคนเห็นไหมนี่ขาธรรมดานะเนี่ย สีแทบจะเหมือนกันมันเข้มขึ้นนิดเดียวนะครับผมเหมือนปรับ shading เพิ่มหน่อยนึงนะครับผม <laughs> นิดเดียวเห็นไหมนะแต่ว่าที่สังเกตเห็นชัดนะคือขานะครับแต่คนอาจจะบอกว่านี่ชัดแล้วเหรอพี่ชัดสุดแล้วฮะ <laughs> นะครับผมประมาณนี้นะครับผมมีตัวดีๆบ้างไหมตัวนี้ผมตั้งไว้ที่อันต้าลีกนะฮะ ยังไม่มีตัวไหนตัวดีเลยนะครับผมนี่ก็98 96 93เองมั้งตัวนี้นะครับผม98 96 93เหมือนกันนะผมมี Shiny กี่ตัว1 2ตัวนะครับผมเรามี <laughs> Shadow 3ตัวแล้วนะครับ Zapdos นะฮะ มีตัวนี้ที่ผมเอาไว้เล่น Great League นะทุกคนนะแต่ผมท่านี้แปลกไหมทุกคนเป็น Charge Beam กับ Ancient Power นะฮะไวนะทุกคนท่าไว <laughs> ไวมาก Zapdos ตัวนี้ไวมากนะครับผมในการตี Great League นะโอเคเดี๋ยวรอตัวต่อไปสักครู่หนึ่งนะครับผมเป็นไงมาตัวแรกจริงๆ <laughs> มาครับผมทุกคนนะตัวที่2เริ่มแล้วนะครับไหน เบิ้ลสิเบิ้ล <laughs> เกมหลุดครับทุกคนเป็นกรรมเด้งเฉยเลยครับเด้งได้ไงวะโฟน13เลยนะ เสียบัตรฟรีปะเนี่ยปกติไม่เสียนะครับทุกคน ถ้าหลุดนะฮะแล้วเริ่มไปแล้วนะทุกคนก็อย่าลกนะครับผมก็รีบเข้ามาแบบนี้นะฮะก็เข้ามาตีต่อได้นะครับผมรีบเข้าเกมนะแล้วก็กลับมานะฮะแม้ว่าบอสจะตายไปแล้วเนี่ยชนะไปแล้วก็ตามนะเราก็ยังเข้ามาจับได้นะครับถ้าไม่หมดเวลานะแต่ถ้าหมดเวลาก็อดเลยนะครับผมโอเคใช้ท่าปลาหินนะครับผมแพ้หินนะครับเพราะว่าเป็นธาตุบินนะครับมีแต่แก๊งปลาหิน <laughs> ทุกคนปลาหินหมดเลยสงสารน้องนะแล้วผมเน็ตผมเป็นอะไรปะวะทุกคนดูดิผมอยากรู้มันเข้าไหมมันตายก่อนนะน่าจะเข้าแหละทุกคนมีคนเอาหมูน้ำแข็งมาตีด้วยนะครับน่าจะเข้านะครับผม เรียบร้อยนะครับ2 4 3 4ไม่รู้ดีหรือเปล่านะครับใช่เอ่ยใช่นี่นะ <laughs> มาเบิ้ลให้ดูหน่อยนะใช่นี่ออก2ตัวติดนะเป็นประวัติศาสตร์ของช่องนะครับผม <laughs> ใช่ใช่โอ้โหผมใช้อะไรวะเนี่ยตัวใหญ่สุดในการตีนะครับใช่ ใช่ ไม่นี่นะครับผมรอบนี้นะฮะทุกคนสังเกตนะทุกคนสังเกตตรง ไอเอฟเฟกต์รอบๆมันนะครับมันเท่มากเลยนะเท่จัดๆเลยนะครับผมชอบอ่ะผมไม่รู้ว่าเมื่อก่อนเนี่ยมีเอฟเฟกต์หรือเปล่าผมว่าจะไปเปิดดูคลิปเก่าๆของผมอยู่นะก็ไม่ได้ไปเปิดสักทีนะคือมันสวยมากเลยอ่ะไม่ทันสังเกตหรือมันมีอยู่แล้วนะฮะไม่รู้เหมือนกันครับผมต้องไปเช็คดูนะเพราะว่าผมว่าผมมีคลิปเก่าๆในการตีไอ้3นกตัวนี้อยู่นะเดี๋ยวลองไปไล่ดูนะครับผมอยากรู้เหมือนกันนะว่าเมื่อก่อนมีหรือเปล่าหรือว่าเพิ่มมาอะไรอย่างนี้นะครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ10 ลูกแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราใช้เป็นเบอร์รี่ทองนะครับตอนนี้ใช้สับปะรดไปก่อนนะครับจะบอกว่าโยนยากไหมแอนิเมชันดูยากนิดนึงนะครับแต่ว่าข้อดีของมันคือมันไม่ได้บินขึ้นแบบเหมือนตัวอื่นนะฮะอันนี้มันก็จะกลับลงมาตีตรงนี้เสมอนะมันแค่แบบโฉบไปมานะครับผมรูปแบบของมันเป็นอย่างนั้นนะฮะโฉบไปมาซ้ายขวาบนล่างมั่วซั่วไปหมดนะครับก็อาจจะต้องรอให้น้องตีก่อนนะครับเนี่ยเห็นปะ มันไม่ได้ไปค้างเหมือนแบบพวกอะไรอะโฮโอเหรอ ตีมานะแล้วก็พูดยากอะแอนิเมชันพูดยากมากๆเลยผมสังเกตให้ก่อนนะคือผมรู้ว่าโยนตรงไหนแต่ผมไม่รู้จะพูดยังไงว่าโยนตรงไหนมันเป็นความเคยชินที่เราแบบเอ้ยโยนตรงนี้แหละโยนได้แล้วอะไรอย่างนี้นะครับผมโอ้โหได้ลูกอมเยอะเลยครับทีนี้เอ้ยผมควรจะกดไอ้นี่นี่หว่าผมลืมนะผมต้องกด Mega นะทุกคนครับเพราะว่าการกด Mega จะได้ ลูกอมเพิ่มขึ้นนะครับผมชุบก่อนนะชุบแล้วก็ยาน้อยยาใหญ่ใช้หมดนะครับเผายาไปเรื่อยๆนะครับผมต่อไปก็รอกันสักครู่หนึ่งนะครับหมดแล้วแหละนะผมควรกด Mega ตัวหนึ่งนะกด Mega กดเล่นๆนะ Mega ตัวไหนได้บ้างวะมาตรงนี้นะทุกคนแล้วก็ Can Evo Mega นะครับเราก็จะมาดู Mega ที่เรามีทั้งหมดได้นะครับเรา Evo ตัวนี้เล่นได้ไหมมันไม่แพ้มังกรหรอกแต่มันไม่มีตัวดีๆเลยว่ะ Mega Evo ไปเลยนะเพราะว่ายังไงก็ตีไม่ถึงตัวนี้อยู่แล้วนะครับผมมาทุกคนครับตัวต่อไปครับผมมาแล้วนะตัวที่3นะครับคลิปนี้อาจจะไวนิดนึงนะครับผมมาไวไปไวนะเดี๋ยวขออนุญาตเอาเมกาฮากาเนลนะฮะที่เราเพิ่งโวไปเมื่อกี้ขึ้นมานะครับผมอยู่ไหนวะโอ้ CP มันต่ำขนาดนั้นเลยเหรอเมกา นี่นะครับ 2,000 มันจะได้ลูกอมเพิ่มขึ้นนะประเด็นแค่นั้นเองนะแต่ผมไม่มีตัวที่แบบใช้แบบเขาไงเขามีตัวใช้กันอะพาเทล่าผมยังไม่ได้ตีเลยมาครับตัวที่3นะครับผมเดี๋ยวรอบนี้ผมจะพยายามดูให้ได้นะว่ามันจะสังเกตแอนิเมชันตรงไหนดีนะครับผมพูดยากจริงๆเลยครับเพราะว่าพยายามดูแล้วครับแต่ มันยากจริงๆนะแต่ว่าวงอ่ะมันอยู่แค่ตานะครับผมวงมันเล็กนะครับผมแต่มันก็ไม่ยากนะสังเกตที่ผมโยนอะเนาะมันอาจจะชินก็ได้นะครับไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ยทุกคนผมโดดไปให้ดูแอบโดดนิดนึงนะแอบโดด <laughs> นี่นะเมกาปาเทล่านะครับผมนี่2ตัวเลยนะครับเนี่ยคือเมกาที่ดีสำหรับบอสตัวนี้นะครับแต่ผมไม่มีไงคือเมื่อก่อนผมเคยมีคำถามทำไมเมกาออกมาแล้วมันไม่ boost ท่าผมไม่รู้เขาปรับแก้หรือยังนะฮะคือมันจะ boost แค่โปเกมอนตัวแรกเท่านั้นนะทุกคนหรือว่าจริงๆมัน boost แต่เราไม่เห็นเพราะว่ามัน UI bug เฉยๆหรือว่ายังไงอันนี้ไม่รู้นะฮะคือจริงๆถ้ามันเป็นอย่างนั้นใช่ป่ะเรามีแบบ6คนน่ะสมมตินะมี6คนน่ะแล้วก็เอาเมกาเนี่ยออกมาตัวที่1 2 3 4 5 6 ไล่กันไปเนี่ยนะครับผมมันจะทำให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดในการตีเลยนะไม่งั้นก็แบบว่าถึงเวลาต้อง Mega ใช่ไหมฮะก็เนี่ยกด Mega มาปุ๊บแล้วก็เรียกออกมาเลยนะครับทุกคนเนี่ยทุกคนที่มีธาตุเนี่ยเขาก็จะได้แบบว่า boost ไปเลยนะครับแบบผัดกันกดออกมาก็ได้นะครับแต่ว่าเนี่ยเห็นปะผมเป็น Mega มันก็ไม่ boost ตัวเองแล้วนะทุกคนครับทั้งที่เราเป็นธาตุดินกับเหล็กอะแต่ว่ามันไม่ขึ้นหลอด boost แล้วเห็นปะนั่นแหละมันก็เลยมีคำถามที่ผมคิดและสงสัยนะครับว่าสรุปว่า Mega มัน boost แค่ตัวแรกตัวเดียวเหรอทั้งที่เขาบอกว่ามันจะ boost เมื่อมันเอาออกมาตีใช่ไหมหรือผมอ่านเทคผิดนะไม่รู้เหมือนกันอันนี้ไม่แน่ใจนะครับผมใช่เอ่ยใช่ดิมาโชว์ใน ID หน่อยใช่ ไม่ใช่ครับผม2446ทำไมผมได้มอน IV ใกล้ๆกันเลยฮะ นี่ทุกคนล็อกเลยเมื่อกี้ที่ผมบอกนะประมาณตาเองครับแต่ว่าเวลาเขาตีผมขอดูกันรอบนึงนะมันตีอ่ะมันตีทั้งตัวเลยอ่ะแบบจิกมา ปุ๊บ พูดยากอ่ะ พอมันจิกมาปุ๊บมันจะกลับไปที่เดิมทั้งตัวใช่ป่ะแล้วพอปีกมันเริ่มลงมาครึ่งนึงอ่ะมันจะใช้ได้โยนได้ตอนนั้นผมว่ามันดูยากมากนะเอาเป็นว่าพอมันตีมาเราก็นับ 1,001 1,200 1,300 แล้วโยนไปฮะอย่าลองดูนะ <laughs> มันประมาณ3วินะครับผม 1,001 1,200 1,300ไม่ได้ <laughs> ได้แค่1,100 1,100กับ1,200น่าจะ1,100ก็ต้องจับแล้วนะฮะ1วิอะไรอย่างงี้นะผมเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ผมพยายามจะดูให้มันก็ยากแล้วเพราะว่ามันน่าจะเคยชินมากๆนะครับผมโยนบอสพวกนี้นะครับ มันโยนประมาณมิวทูแหละทุกคน1,001ตีมาปุ๊บ1,001โยนไปเลยวิเดียวครับผมเป็นเทคนิคนับเลขแล้ววันนี้นะผมเพราะว่าถ้าคนเราพูด1 2แต่ละคนจะเว้นวรรคไม่เท่ากันมันจะนับวิไม่ได้เว้ยถ้าเราเรียก1,001เนี่ยส่วนมากมันจะใกล้วิมากๆครับ1,001 1,200 1,300เนี่ยจะประมาณ1วิ2วิ3วินะครับลองไปดู <laughs> ผมก็ไปฟังเข้ามาอีกทีนึง <laughs> โอเคครับผม โอ้ไม่ดีเลยฮะเอาตัวต่อไปก่อนนะครับเรามาชุบชีวิตแล้วก็เพิ่มเลือดกันนะครับตัวนี้ลดนิดเดียวเองไม่เป็นไรสักครู่หนึ่งครับตัวต่อไปนะอาจจะเป็นตัวสุดท้ายนะครับผมสักครู่นะ มาทุกคนตัวสุดท้ายนะครับไชนี่ปิดคลิปหรือเปล่าหรือว่าผมจะได้สอนจับ <laughs> ผมไม่รู้จะสอนจับยังไงอะ <laughs> พูดยากจริงๆแต่มันโยนได้นะทุกคนก็เห็นนะโยนได้นะครับแต่ว่าจะสอนยังไงอาจจะลองดูแล้วกันนะครับเทคนิค 1,001 ของผม <laughs> คลิปนี้อาจจะไม่ยาวมากนะเพราะว่าปกติเราตีกัน5ตัวนะครับแล้วก็ตัวที่5สอนจับนะแต่ตอนนี้มันตีแค่4ตัวนะครับผมแล้วตัวที่4สอนจับไงมันหายไปตัวหนึ่งเลยนะครับอาจจะไม่ได้ยาวเหมือนคลิปที่ผ่านมานะครับผมก็ดีแล้วนะฮะจะได้พักผ่อนนะครับดูแป๊บๆจบ <laughs> มาทุกคนครับตัวสุดท้ายเรามาลุยกันนะครับมาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรนะฮะไชนี่ปิดคลิปอดสอน <laughs> เฮ้ยก็ดีนะไชนี่มาปิดคลิปก็ได้นะครับเราไม่ถือนะผมสอนทุกคนก็ไปลองกกดูได้นะผู้ชมช่องเราน่ารักนะครับผมไม่บ่นผมหรอก <laughs> แต่จริงๆแล้วกิมมิคของโปเกมอนภาคหลักเนี่ยคือธาตุดินเนี่ยทุกคนตีบินไม่ได้เลยนะไม่ใช่ว่าไม่เข้านะครับไม่ได้เลยครับมันจะขึ้นว่าแบบว่าตีไม่โดนนะครับถ้าเป็นตัวบินที่มันมี ability หรืออะไรไม่รู้อะทุกคนคือมันจะลอยอยู่ไงทุกคนดังนั้นพวก Earthquake หรือธาตุดินเนี่ยมันจะตีไม่โดนครับผมนั่นแหละครับภาคหลักมันมีการชนะธาตุแบบอย่างแบบโคตรโหดเลยทุกคนตีไม่ได้เลยภาคนี้เขาถือว่าแบบว่าเบาลงแล้วนะครับตีแบบยังเข้าใช่ป่ะแต่ว่าเบามากๆอะไรประมาณนี้นะครับผมนะใกล้แล้วครับผม6คนนี้มันไวจริงๆเลยนะฮะโอเคครับมาดูกันว่าเราจะได้ไชนี่หรือเปล่านะฮะใช่เอ๋ยไชนี่ไชนี่จงมาแล้วผมได้อะไรอีกแล้วเนี่ยผมได้รางวัลอะไรเพื่อนเยอะ <laughs> มาใช่ ปึ๊บไม่นี่ครับผม2488ดีกว่าทุกตัวนะครับแต่ว่าเราจะสอนจับก็คือสอนจับนะฮะมาดูกันครับผมมาทุกคนครับอย่างที่บอกนะฮะใครอยากจับได้ง่ายๆมีเรทอัตราการติดเนี่ยเยอะขึ้นนะครับก็ใช้เป็นเบอร์รี่ทองนะครับผมแต่ผมเนี่ยจะใช้เป็นสับปะรดนะฮะแล้วก็อย่างที่เคยพูดหลายครั้งแล้วแนะนำนะทุกคนอันนี้ก็แล้วแต่นะจะเชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่ทุกคนนะตัดสินใจเองนะฮะเบอร์รี่เงินตัวนี้นะผมไม่แนะนำให้ใช้ในการจับบอสนะทุกคนเพราะว่าผมว่ามันเพิ่ม rate การจับได้นิดเดียวนะฮะเอาไปใช้กันร่าง2ร่าง3ดีกว่านะครับทุกคนนะโอเคมาพอเราให้เบอร์รี่เสร็จแล้วล็อกบอลนะฮะล็อกบอลของ Zapdos เนี่ยจะอยู่แค่ตรงตานะครับตา ประมาณนี้นะครับผมนะ แล้วก็ให้โยนตรงกลางเดียวนะใจเย็นๆนะครับข้อดีของ Zapdos เนี่ยมันไม่เหมือนตัวอื่นนะที่มันจะบินไปค้างทำให้เรากะระยะไม่ได้นะตัวนี้คืออยู่ตรงนี้เสมอนะทุกคนแม้ว่ามันจะบินมั่วซั่วเนี่ย แต่มันจะมาตรงนี้เสมอนะการโยนบอลควงบอลนะครับผมเนี่ยเราจะเริ่มควงตอนเขาตีเรานะฮะจากนั้นนะครับผมเราจะโยนบอลไปตอนที่เขาตีมานะครับแล้วก็บินกลับไปที่เดิมเนี่ยผมใช้ความเคยชินในการจับทุกคนแต่ผมอาจจะลองแนะนำอย่างที่ผมบอกทุกคนนะพอมันกลับไปให้นับ 1001 แล้วโยนไปเลยครับ 1001 นะฮะเนี่ยนะครับผมเห็นปะ อันนี้ก็อาจจะช้าไปนิดนึงนะแต่วงก็ยังไม่เดินนะครับผม แนะนำให้เร็วกว่านี้หน่อยนะครับ เห็นปะมันก็พอได้นะฮะประมาณ1วิอะทุกคนมีเวลาจับวิยังไงทุกคนก็นับเอาเองนะครับพอเขาตีกลับมาแล้วบินกลับไปที่เดิมเนี่ย คือจริงๆปีกมันจะลงมาตรงกลางอ่ะปุ๊บแล้วแอนิเมชันมันถึงจะต่อทุกคนเข้าใจปะ เนี่ยปีกอ่ะเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวผมให้เขาตีมาทีนึงอ่ะเดี๋ยวเพิ่งดิเพื่อนตีก่อนพอเขาตีมาปีกมันจะกลับมาตรงกลางก่อนแล้วมันถึงจะมีแอนิเมชันต่อมันก็จะกระตุกนิดนึงนะครับผมเราต้องโยนไปตอนนั้นนะครับแต่ว่าเอาจริงๆก็นับแค่ประมาณวินึงเนี่ยดีกว่านะครับผมนะ รอเขาตีมารอบนึงนะครับ เนี่ยมันก็ไม่กระตุกเท่าไหร่ <laughs> พอปีกเขาขึ้นไปสุดอะแล้วโยนบอลไปตอนนั้น พอเขาตีมาปีกมันจะขึ้นไปสุดเห็นไหม ขึ้นไปสุดอันนึงแล้วเราตีบอลไปตอนนั้นเลยนะฮะเนี่ยครับไปสุดเนี่ย ปึ๊บนะฮะผมพอเริ่มกลับลงมาเราต้องสวนไปแล้วนะครับผม เนี่ยเห็นปะ ปีกเขาจะกลับขึ้นไปตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็กลับลงมาใช่ไหมครับผมเนี่ยตอนที่กำลังจะเริ่มกลับลงมากำลังจะตีตัวกลับมาเราโยนบอลไปตอนนั้นนะฮะ work สุดแล้วทุกคนถ้าใครนับ 1001 อย่างผมไม่ work นะ <laughs> เนี่ย ตอนที่มันกำลังจะกระพือนะครับผม work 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 นะฮะได้อยู่ได้อยู่แต่ผมไม่ถนัดเลยเนี่ยผมว่าลูกต่อไปผมจะไม่เข้า X แน่เลยเนี่ย <laughs> ปั๊บโอเคนะครับผมแล้วก็เนี่ยผมจะย้ำขอย้ำนะบางเรื่องที่คนคอมเมนต์มาผมก็จะขอย้ำเลยนะเรื่องของการควงบอลหลายรอบกับการควงบอลรอบเดียวนี้ค่าเท่ากันนะครับผมใครถนัดแบบไหนจัดแบบนั้นไปเลยนะพอดีผมถนัดแบบนี้นะครับควงไปเรื่อยๆนะเพราะวงมันก็ไม่เดินอยู่แล้วนะครับผมเอาที่เราสะดวกถนัดดีกว่านะไม่งั้นมันจะเล่นยากนะครับผม ปั๊บโอเคนะครับผมโอ้โห ยากจริงๆฮะเดี๋ยวเหลือ7บอลผมขออนุญาตใช้เป็นเบอร์รี่ทองแล้วนะครับผมพอดีตัวนี้มัน2488มันอาจจะไม่ร้อยหรอกแต่ผมว่ามี90บวกอยู่นะฮะเห็นเขาบอกว่าร้อยมันต้อง25กว่าป่ะเห็นมีเขียนกัน 25x ผมก็ไม่ได้ดู CPIV มาก่อนนะครับผมมาเร็ว ปั๊บ ยังได้อยู่ครับยังได้อยู่นะครับผม พอแล้ว พอแล้ว พอแล้วโอ้โหยังครับนิดเดียวครับผมอีกดิ้นเดียวเองนะมันดื้อแล้วเนี่ยตัวนี้แปลกๆเลยครับผมมา โอ้โหไม่ฮะ น้องบอกไม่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 มาไม่ <laughs> ปั๊บโอเค อีกลูกหนึ่งนะครับผม ถ้าลูกนี้เราไม่ติดเดี๋ยวเราใช้เป็นเบอร์รี่ทองแล้วครับแต่คงจะติดแต่ผมว่า <laughs> เฮ้ยพอแล้ว Zapdos ทันเดอร์ อย่าทำให้เราเขินอาย โอเค ปึ๊บ ปึ๊บ โอเคเป็นไงบอกแล้วนะ <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับผมก็สอนล็อกบอลโยนบอลก็น่าจะใช้ได้เนาะน่าจะครบถ้วนนะครับสำหรับการจับ Zapdos นั่นนี่โอ้โหไม่ดีฮะก็8 5ค่านะ8 9นะครับตัวนี้โดยประมาณนะครับผมเดี๋ยวผมขอบคุณเขาก่อนโอเคเราไม่มีตัวไหนดีๆเลย Zapdos อะโถเอ้ยเศร้าจังนะฮะ Zapdos ทันเดอร์นะครับแต่ว่าเราได้ shiny ตัวนึง ก็ดีอยู่ <laughs> โอเคครับผมสำหรับนี้ก็เท่านี้ก่อนแล้วกันนะขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังนะครับและที่ขาดไม่ได้นะขอบคุณ supporter ทุกคนที่สนับสนุนช่องเราในการทำคลิปนะครับใครพอมีกำลังอยาก support ช่องเรานะกดปุ่มจอยหรือปุ่มสมัครด้านล่างดีได้เลยนะกดเข้ามานะ support กันเข้ามาหน่อยนะครับผมมี Discord ให้สำหรับ supporter ที่ active อยู่ด้วยนะครับเข้ามาคุยกับผมต่อใน Discord ได้นะครับใครยังไม่ support ก็ไม่เป็นไรนะกดไลค์กดแชร์นะครับผมกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับผมคอมเมนต์คุยกับผมใต้คลิปได้นะครับวันนี้ไปแล้วนะขอบคุณคนดูทุกคนอีกครั้งครับสวัสดี